จะซิ่งนะครับ หรือจะซ่านะครับ ทางนี้เลยลำนี้บอกเลยสุด ไล่ข้างมาเรียบร้อยนะครับ คอยดีก็เป็นคอยดีซิ่งแล้วนะครับ โบซิ่ง ท่อ remap แล้วหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับ แผงแอร์ก็ จัดย่นให้เรียบร้อยนะครับ บอกได้เลย เข้าทรงเป๊ะๆนะครับ แต่ที่แน่ๆ ทรงถ้าแบบนี้ไม่ชอบนะครับล้อเดี๋ยวจัดให้นะครับ เพราะว่าเฮียมองแล้ว step นี้ล้อยางอ้วนไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดยางบางให้ แบบนี้สวยแน่นอนสำหรับสายซิ่งนะครับ ใครอยากจะไปดันใครนะครับ อยากแบบไหน อยากจะดัน ก็มาดันเลยนะครับคันนี้บอกได้เลย หกบาทออกรถได้เลยฟรีทุกค่าใช้จ่าย ราคาเบาๆนะครับรถซิ่งแบบนี้ใครอยากได้รีบเลย หาที่ไหนไม่ได้มาเอาที่นี่คันนี้ สองพันยี่คันนี้เดี๋ยวก็คันนี้ปี สิบเก้า นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวนี้นะครับ คันนี้มีไล่ระบบมาแล้วนะครับ มี ท่อ มีล้อ มีทรงหม้อนงหม้อน้ำ พัดลมเป็นไฟฟ้า ฝาหน้าเป็นคาร์บอน มาเจอคันนี้ กระจกก็เป็นคาร์บแฟนะครับ มาเจอคันนี้ เดิมยันเงา เดิมสนิทสนิทแบบนี้นะครับ ไม่เคยทำอะไรเลย ท่อเดิมโบเดิม reflash remap ไม่เคยนะครับ แบตเตอรี่ยังเดิม แล้วก็มีแค่ไม่เดิมเรื่องเดียวนะครับ ล้อ จาก หก รูเป็น ห้า รูเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ ยางใหม่นะครับ ล้อใหม่จาก หก รูเป็น ห้า รูนะครับ ลอง spacer ให้เรียบร้อย มาดู ภายในนะครับ เลี่ยมโคตรๆนะครับ เลี่ยมสุดๆนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยนะครับ ที่ Ae Autocar เท่านั้นนะครับ มีทั้งเดิมทั้งซิ่งนะครับ อยากจะวิ่งอยากจะดันนะครับ มาเลือกเอาแบบไหนนะครับ รถซิ่งราคาเบาแน่นอน รถเดิม ราคาสูงกว่านิดหน่อยนะครับสำหรับรถเดิม แต่ส่วนรถซิ่งราคา ขายให้เอาไปทำกันต่อนะครับ ใครอยากจะไปต่อแบบไหนต่อยังไงไปจัดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วย Ae Autocar TikTok Ae Autocar กดติดตามให้ด้วย สวัสดีครับ